ประกายเก็จ เพชรน้ำหนึ่ง ผอ.เสาวลักษณ์ ชมมณฑา จำจากลาถิ่นสถานด้วยการเกษียณ ตามวาระแห่งเวลาคราหมุนเวียน จึงจารเขียนคำถ้อยร้อยจากใจ นางเสาวลักษณ์ ชมมณฑา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง เทศบาลนครเชียงใหม่ เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี เก้า เดือน ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนสงขลาวัฒนา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ระดับปริญญาตรี สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต จิตวิทยา และการแนะแนว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ระดับปริญญาโท ปริญญาโท เอ็ม เอ สาขา Applied Psychology University of Delhi India ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนเทศบาลสาม โสพลวิทยาคุณานุสรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนเทศบาลวัดพวกช้าง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งศึกษานิเทศ ระดับสี่ ฝ่ายการศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งหัวหน้างาน นิเทศการศึกษา ฝ่ายการศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รักษาการ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดหมื่นเงินกอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนชุมชนเทศบาลวัดศรีดอนชัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ผู้บำเพ็ญประโยชน์และมีคุณูปการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของคุรุสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นระดับเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นด้านการจัดการศึกษาของมูลนิธิกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นระดับเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานดีเด่นด้านการบริหารส่งเสริมกิจกรรมของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด รับโล่รางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และทุนการศึกษา สามพัน บาท รางวัลชนะเลิศระดับภาค รับโล่รางวัลจากรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และทุนการศึกษา ห้าพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ รับโล่รางวัลจากพระท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ องคมนตรี พร้อมประกาศนียบัตร และทุนการศึกษาจำนวน สามหมื่น บาท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด รับโล่รางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัด และทุนการศึกษา สามพัน บาท รางวัลชนะเลิศระดับภาค รับโล่รางวัลจากรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และทุนการศึกษา ห้าพัน บาท รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ รับรางวัลถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษา สองหมื่น บาท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนต้นแบบดีเด่น ระดับจังหวัดเชียงใหม่ โครงการสัมมนาทางวิชาการ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โครงการสำคัญดีเด่น ด้านจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นของจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศ ระดับภาค การสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ งานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภททีมชาย ระดับประถมศึกษา จัดโดยคณะสงฆ์ภาคเจ็ด และวัดชัยชนะสงคราม รางวัลชนะเลิศระดับภาค การสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ งานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภททีมหญิง ระดับประถมศึกษา และประเภททีมโรงเรียน จัดโดยคณะสงฆ์ภาคเจ็ด และวัดชัยชนะสงคราม รางวัลจากหน่วยงานต้นสังกัด รางวัลผู้บริหารท้องถิ่นดีเด่น ด้านการจัดการศึกษา เทศบาลนครเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการสำคัญดีเด่น ด้านการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นของจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่สาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการ ดี พี ดี Model สร้างคน สร้างชาติ ของโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง ชีวิตหลังเกษียณราชการ ดูแลบุพการีและครอบครัว
เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งจึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง
คือมณีน้ำงาม นามว่าเพชร ประกายเก็จ แพรวพราย เฉิดฉายสง่า เพชรทับทิม มรกต ยอดมุกดา เสาวลักษณ์ ชมมณฑา ควรค่ามณี
รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย